สวัสดีค่ะยายแรม Channel มาแล้วนะคะจาก USA ค่ะพี่น้องก็เคาะประตูพี่น้องมาฟังราวแรปน้ำกันอีกแล้วค่ะ ลาวแรปลาวแรปลาวแรปเอาใจขาโจนะคะแต่ว่ายายแรมสิมาแบบ เพลงหยังเนี่ยค่ะเดี๋ยวยายแรมเบิ่งก่อนนะคะว่าเพลงหยังเนาะค่ะ SLY SLY ทะลองแก๊ง FT Alex and Smoke โอ้ยเอิ่นซื้อยากๆนะคะแต่ว่ามีแต่ไหวขาโจนะคะเขาหูกันเนาะค่ะแต่ว่ายายแหลมก็มา reaction เพลงให้เพิ่นนะคะเพลงนี้ยายแหลมก็มักเลยค่ะมันเป็นแบบว่าใคร ขาโจ ย้อนยุคไปประมาณ14 ปีอีกครั้งหนึ่งค่ะเอาไปฟังกันเลยแล้วค่ะว่าสิเป็นจังไหนคะเล่าแรปมันเป็นจังไหนละค่ะไปฟังกันเลยค่ะ ทะลองแก๊งทะลองแก๊ง
แต่ละแกง shit make money lit
ตะลอนชิ
wake up wake up and smoke weed แต่ละแกง shit make money lit pay up pay up เก็บชีวิตจริงแต่ละแกง shit make money lit wake up wake up and smoke weed แต่ละแกง shit make money lit pay up pay up เก็บชีวิตจริงแต่ละแกงแกง in studio low up พลัง smoke weed นี่กันเป็นโลหะ Oh but it's so A so far away free flow so O K L A O underground from ลาวไหลล่องลอยเลยเลยกำลังโลเล็ก smoke up smoke มาแกงกูยังเมาจนแจ้งยังบ่เศร้าชีวิตเป็นสีเทาติดตามกูกับเงาเมากามแม่งจนเหงาของหวานจนไม่เฮาเมาเมาก็มึงเศร้า in the morning แกงยังเมา in the body บ่ไหวมึงคนนบหัวกระทบจน slowly สูมันขี้โมคนลืมตีนอย่าเฮ็ดโก้อย่าบืดปีนเบิ่งกูโซโล่ไอ้กูยังบ่อุดมกันนั้นโอโตอวดโอ้ยบักยาเพราะกูบาซาให้คนอีโน
TALOY แต่ละแก๊งยังมาแบบโคตรอันตรายบ่รอแต่แฟนมึงมากมายสไตล์บ่ได้ใส่แบรนด์เนมแต่แก๊งกูยัง so high ตาลอยแก๊งอยู่ในสตูดิโอวิดีแก๊งซอแจ้งบ่ได้นอนขอบตาดำปานซอมบี้พวกกูบอก copy smoking OG get high แต่ละแก๊ง wake up อยู่ในปาร์ตี้บ่อยากจะล้มแต่ละแก๊ง only talking about the money ตาเห็นภาพเป็น 3D sipping slowly พวกกูยิงหัวแบบใน PBSLY sipping เบียร์แล้วจะย่างเซอยู่ในคลับซิ่งซูเปอร์ไอยังบ่พากันลับ Stacking up K on my way to the top แต่ละแก๊งบ่คือหมู่บ่คือสูมีแต่กอบ
แต่ละแกง shit make money lit wake up wake up and smoke weed แต่ละแกง shit make money lit pay up pay up เก็บชีวิตจริงแต่ละแกง shit make money lit wake up wake up and smoke weed แต่ละแกง shit make money lit pay up pay up เก็บชีวิตจริง
Fuck สูแม่งโรคจิตสูยังบ่ฮิต เดี๋ยวกูตัดตบจบชีวิตสู่จนหมด ให้มันหมดจด กูจะพ่นคำพันล้ำอีกเป็นบท สู่ก็ยังหดคดคืองูยังบ่คู่สู่ควรไปตายคาหูยังมาคู่สูสีสำหรับกูมีแต่กวี แลบสนันพัตตพีบ่เคยวันของกูมี เฮ็ดสุสันตอนกูลั่นกับแก๊งปล่อยแต่แบนแมงจนแค้น แก๊งกูมาแหงปล่อยแสลงเฮ็ดสุแสงบ่ทัน smoke weed พันลำอยู่ในหัวกูมีแต่คำจดเพลงจนตาดำ fuck them พวกกูลั่นตามหาความฝันอีกบ่โดนคงเดียวฟังชีวิตกูลีคิดมันบ่ได้ปักหลักอยู่ทางตัน
ไม่ใช่มันตาดำเพราะว่าตากูมันแดงเพราะชีวิตกูมันดำกูเลยต้องแสวงกูยัง make money ต้องการแต่แบงแบงจูดดูแต่ละแกงพ่นควันกันจนแจ้งแก๊งกูมามันต้องมีเมามึงบ่ต้องลุ้นคือปิงโก้เวลาแก๊งเมาแม่งโคตรเป็นมวยค่ายคือจิงโจ้ ยังเชื่อในศรัทธาเพราะว่าแก๊งกูนั้นมาไกลบ่เชื่อมึงเข้ามากูเฮฮาพวกกูยังไร หอในวังนภาในเวลากันมาไกล กูยังพัฒนาฝึกวีซ่ากับนางทองใบ
แต่ละแก๊ง shit make money lit wake up wake up I smoke weed แต่ละแก๊ง shit make money lit pay up pay up เก็บชีวิตจริงแต่ละแก๊ง shit make money lit wake up wake up I smoke weed แต่ละแก๊ง shit make money lit pay up pay up เก็บชีวิตจริง แต่ละแก๊ง shit make money lit wake up wake up I smoke weed แต่ละแก๊ง shit make money lit pay up pay up เก็บชีวิตจริงแต่ละแก๊ง shit make money lit wake up wake up I smoke weed แต่ละแก๊ง shit make money lit
ตะลองเก่งชิตะลองเก่งชิโอ้ยยายแหลมร้องได้แต่จังหวะดีค่ะ จังหวะอื่นยายแหลมบ่ฮู้เลยค่ะ อันนี้ก็ สำหรับวัยที่ ขาโจอีหลีเนาะค่ะ ขาโจอีหลีที่มักเพลงนี้เนาะค่ะตะลองชิตะลองชิยายแหลมจำได้จังหวะนี้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่ายายแหลมก็มักเลยค่ะ ใส่แว่นตาดำเพราะหยังบ่ค่ะเพราะเพิ่นตาแดงค่ะ เพิ่นใส่แว่นตาดำเพราะเพิ่นตาแดงค่ะ เอาเพลงนี้ก็ยายแหลมก็ให้สำหรับว่าขาโจเด้อค่ะ แต่ว่าจังหวะม่วนยายแหลมก็ม่วนโตจังหวะตรง ทะลองแกงชิตะลองแกงชิทะลองแกงชิจังซี่นะคะยายแหลมมักอยู่ค่ะ เพลงนี้ก็ชอบนะคะ ชอบจังหวะเดียวค่ะ <laughs> จังหวะอื่นเนี่ยยายแหลมก็ฟังจับใจความก็บ่ได้ปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าก็ม่วนค่ะม่วนม่วนม่วน วัยรุ่นซ้ำนี่ก็คือสิม่วนอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าวัยรุ่นของยายแหลมยายแหลมก็ว่าเออม่วนอยู่ได้ค่ะ จังหวะตะลองแกงเชี่ยตะลองแกงเชี่ยจังซี่นะคะมื้อนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะยายแหลมก็มา reaction เพลงแบบว่าเล่าแรปนะคะเล่าแรปก็แต่งตัวเป็นเล่าแรปในจักหน่อยเนาะค่ะให้มันเข้ากับเพลงนะคะเนาะ มื้อนี้ยายแหลมก็พอซ้ำนี้แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายแหลมด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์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 ให้ได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ตะลองแกงชิตะลองแกงชิตะลองแกงชิ